ใหม่โอ้เต้นใหม่ แอลลันปัดอาลันปัด
<laughs>
แอลลันปัดอาลันปัดอาลันปัด
เขมรบ้านสำโฮงโอ้เขมรบ้านน่ะ
จะแอลมาลันเด้งเด้ง
เขมรนั่นบ้านไอ้บ้านขะยุง <laughs> เออเขมรบ้านนี้ยังอะ
บักขยุง
บ้านขะยุง <laughs> เขมรบ้านขะยุงเต้นแล้วเด้อ
ตาบุญมาเต้นป้า
แอวลันปัดแอวน้องอุ่นและแอวลันปัดที่ลูก
อะไรหนูกินหนูกินอยู่
เอาหมุนไม่เต้น
เออหนูกินอยู่เอาแอวลันปัดสิ
เอาหมุนเต้นอยู่อะ
พูดโอ๊ยถ่ายบ่ได้แต่ข้างหลัง
มีสองอันเหรอแม่ข้าวจี่
เอาไหม
หนูขอ
ข้าวเนี่ย
เนี่ยมีข้าวจีใครจะกินข้าวจีมาปิกนิก
หนู พากินกันง่ำง่ำ
โอ้ ห่อใบตองด้วย ห่อใบตอง
งัมมี่งัมมี่
ข้าวจี มีข้าวจี
อีเชียงัมมี่งัมมี่
ข้าวจีกี่ปั้นนะลูกหนึ่งปั้น สองปั้นพามากินข้าวทุ่งนา มีขนมจีนด้วยนะนี่ใครจะกินขนมจีนลูก เนี่ยขนมจีนก็มี
มีอีก
ข้าวต้มก็มีนี่ เอาอีกไหมน้องอุ่น
ไม่เอา
มีส้มตำก็มี นี่
แน่นอนแน่นอนจะเล่นอีก
ขนมจีน
จะมาพักปิกนิกง่ำง่ำ
นี่ ข้าวจ
เอ๊ะที่อยากีงัมมี่งัมมี่
นี่ก็ข้าวต้ม ต้มผัด
เอ๊ะที่อยากงัมมี่งัมมี่งัมงัมงัม
นี่ก็จะเป็นตำบักฮงมาปิกนิกอีกเนี่ย
อร่อย
<laughs> นี่ปิกนิกปิกนิกที่นาเหรอ
ใช่ที่นาไม่นาเลย
ปิกนิกที่นากินข้าวพาน้องอุ่นมากินข้าวที่นาเนี่ย
มีบ้านใครก็ไม่รู้นะแม่หนูไปเล่นน้ำก่อนนะ
เนี่ย เอาเล่นน้ำอีกอ่ะกินอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
น้ำยังไม่ได้กินเลย
กินน้ำก่อน
กินด้วยคอแห้ง
ไหนน้องอุ่นอร่อยไหมลูก
ใจ
ไหนอร่อยโชว์สิ
บริกูด
บริกูด <laughs> บริกูด
แม่เปิดน้ำ
มา
ให้หนูหน่อย
ก็หนูเปิดเองไม่ได้แล้ว
แต่
กินส้มตำ
หนูยังไม่กินน้ำ แม่กินส้มตำได้นะ
มา กินส้มตำได้ก็กินเลยเทส้มตำให้เลย
เดี๋ยวเอาถ้วยจานมา
พาน้องอุ่นมากินข้าวนี่มากินข้าวเที่ยงที่นานี่
เออ
นะอร่อยนะกินข้าวที่นากินที่บ้านไม่อร่อย
อร่อย กินที่บ้านมันน่าเบื่อ
กิน
เออเลยออกมา
เล่นน้ำไปด้วยกินไปด้วยทั้งนั้นอ่ะ
เออเล่นน้ำไปด้วยมาตำบักหุ่ง
นี
นี่โอ้
่ น่ากิน
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหม มามามา กินตำบัก
พี่
อร่อย
หุ่งกัน
โอพี่โอ
แม่กิน
พี่น้องเอาขนมจีนออกมาด้วยสิเนาะ
หอยเลย ขนมจีนเอาใส่ด้วยเหรอ
เออ เอาแกะออก
ครับ
เอาน้องอุ่นมาข้าวจียังมีลูกนี่
ไม่เอาข้าวจี
เนี่ยข้าวจี
จะกินน้ำ
กินน้ำแล้วเหรอ
เปิดไม่เป็น
นี่มีข้าวต้มด้วยนี่มามา
เรียกชื่อแบบยัมมี่ยัมมี่
มา ปิกนิกที่นากินตำบักหุ่งกัน
ปิกนิก
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็ใส่หอยด้วย
แม่จ๋ามาหวานหวานพี่พูดไม่ได้อะ
ตำหุ่งใส่หอยด้วยโอ้นั่งเลยไม่เป็นไรนั่งลง
อยากนั่งก่อนเลย
แซ่บหลาย
อยากกินน้ำ เหนื่อย
ตำบักหุ่งนะ ตำบักหุ่งมากินนา มากินอยู่นา
ได้แล้ ว
เนี่ยมาเด้อมาเด้อ ตำบักหุ่งเที่ยงกินเที่ยงอะ
อย่าไปเล่นน้ำเลย
ฮะไม่กินแล้วเหรอ ไม่กินก่อน
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้น้ำอ่ะ
เอาออก
อันนี้ข้าวปุ้น
หนูอยากไปเล่น
ตรงนี้
ข้าวปุ้นด้วย
มีข้าวปุ้นหนูอยากกิน
หนูกินอีกก่อนอร่อย
เอาไหม
เอาข้าวปุ้น
อ่ะข้าวปุ้นเหรอ
เอาข้าวปุ้นที่ไม่กินผัก
โอ้โห เดี๋ยวข้าวปุ้น เอาดึงเลยลูกดึงจับไว้จับไว้ จับไว้แม่ถือกล้องเดี๋ยว
แม่ เป็นไรนะ
จับไว้แรงๆดิ เอาไป แม่จะกินอันนี้อันนี้อ่ะ
แม่เป็นไรไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆมันก็เป็นแผลอ่ะ
เออว่ะ
แผลตัวคนดื้อเนาะ มามามากินส้มตำกัน
หนูนี่แหละเป็นคนดื้อ บ่แม่นไออุ
ส้มตำกับ อยู่ที่นาก็ทำไมมีแมงวันด้วยวะ
น่าอร่อยนะ
มีแมงวันด้วยไง
มันหอมปลาแดก มันหอมปลาแดกมา
มันมาด้วย
มันวิ่งตามมา
กินส้มตำกัน ส้มตำกับขนมจีน
อร่อย
แซ่บหลาย
นี่แม่หนูกินอีกแล้ว
กินอยู่ทุ่งนาแซ่บหลายเนี่ย
กินเลย
น้องอมกินข้าวจี่
อร่อย
ไม่กินข้าวจี
น้องอุ้มกินอะไร <laughs> น้องอมกินน้ำจีน
หนาว
นั่งลงให้ลูกนั่งลง นั่งลงไม่มีผักด้วยนะ
อร่อย
แล้วมีคนอื่นจะมาไหมน่ะ
โอ้ ผักกระเฉดก็มีเนาะ
นี่เลย
โอ้นี่ผักน่ากินจังเลย
ไม่มีคนมา
เนี่ย
สบายตุย
เนี่ยผัก
นั่นหนูไม่ชอบผัก
ผักก็มีนะเนี่ย
เอ้ยหนูจะเอาอันนี้อ่ะ
แล้วข้าวจี่แล้วลูกอ่ะไป
ไม่ใช่ข้าวจี
เอาอะไร อันนี้มันปอกไม่ได้นะมันอ่อนลูก หน่วยมันอ่อนนะปอกไม่ได้
ถ้าเป็นหน่วยมันสุกแล้ววะ
หน่วยมันสุกแก่จังสิปอกได้หน่วยอ่อน
นี่อุ่นยังสีกินแล้ว
ปอกไม่ได้หน่วยอ่อนมันมา กินข้าวกัน
เย้อิ่มแล้ว
กินข้าวปุ่นกัน กับ
ที่ไปเล่นต่อกันนะ
ส้มบักฮง อ๋อ
อันนี้
เอาพอแล้วเหรอ
ไม่จะกินอันนี้
เป็นไง
ส้มตำเขา แล้วขอ มาเล่นกันต่อ เอาเกิดไปด้วย
ไปเล่นกันต่อ
จะเล่นไปเครื่องบิน
กินอิ่มแล้วไปเล่นกันต่อ
ปลา ปลา
เฮ้ยตกแล้วเดินดีๆลูก
มันลื่นนะแม่
จ้ากินส้มตำกันจ้า
สนุกสนุก
แซ่บหลาย